วันนี้ผมจะมา
เกม
เล่นเกม Blox Fruits จะมาใช้ผลแมกมานะครับ มาเริ่ม เดี๋ยวจะโจมตีดูว่ามันเป็นยังไง มันครับ ก่อนอื่นเราวิ่งหนีเพื่อนก่อนนะไม่นั้นเพื่อนจะฆ่าผม เรียบร้อย โอ้เย่ ส่วนแล้ววันนี้ ผมก็จะใช้แมกมากับ กับกับเลเวลสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เอาวันนี้ มา มาเริ่มกันเลย เนี่ยท่าเนี้ยโหดแล้วก็ ท่าแรก เอาเพื่อนยังค่ะ ท่าแรก มาดูกันนี่ท่าที่สอง แล้วก็ท่าที่สาม เหมือนมันก้อนๆอ่ะ มันไปท่าที่สี่ท่าที่สี่อะมันเป็นเล็ก ลกโคตรเยอะเลยท่าที่ห้า เสร็จแล้ว หลังนี้ผมก็จะไปสู้ตรงเกาะฝั่งนู้นนะ ท่าแรก ดูซิมันจะตายป่ะ ท่าที่สอง
ทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้าเหรอ
ท่าที่สาม
อืม
ส่วนท่าที่สี่
เป็นไอติมเลย โอ้โหนี่ลูกไอติมลูกยักษ์
มา ท่าที่สุดท้าย
โอ้โห ดำดินลงไปเหรอ
ดำลงไปเลย ดีไม่เป็นไรด้วย
เออเพราะว่ามันเป็นผล ผลสายโลเกียใช่ไหม
อุตส่าห์ป้องกัน
ไม่ใช่ มัน มันตีเราไม่เข้า ต้องเว้นพวก พวกบอก
มา นิวก็มาสู้กัน ก่อน
อ้าวก็ผลแมกมาก็ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าสกิล
อืมโอเค
แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ผลปีศาจหน้านะครับ สวัสดีครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน
กดกดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ